ซื้อเวชสำอางแก้ปัญหาแถมบริการทำหน้าฟรี ฮอร์โมนกับการนอนดึกมีผลทำให้เกิดสิวทราบหรือเปล่าคะ การนอนดึกทำให้ฮอร์โมนในร่างกายเสียสมดุลค่ะ เพิ่มฮอร์โมนความเครียดคอร์ติซอลทำให้ผลิตน้ำมันออกมามากจนเกินไปนะคะ ก่อให้เกิดสิวหลายประเภทเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสิวอุดตันสิวอักเสบหรือผดผื่นสิว รวมทั้งผิวไม่ฟื้นฟูค่ะ เพราะช่วงเวลาสี่ทุ่มถึงตีสองเป็นช่วงที่ร่างกายซ่อมแซมผิว หากเรานอนดึกนะคะ ก็จะทำให้กระบวนการนี้แย่ลงไปด้วยค่ะ เนื่องจากรูขุมขนอุดตันง่ายขึ้น ผิวแพ้ง่ายขึ้น การฟื้นฟูผิวไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ หากใครมีปัญหานี้อยู่ให้ดูแลผิวตามขั้นตอนได้เลยนะคะ เริ่มจากทำความสะอาดผิวหน้า ด้วยเจลล้างหน้าไรฟา สิบห้า ค่ะ เป็นเจลล้างหน้าอ่อนใสถนอมผิว ล้างหน้าให้สะอาดหมดจดก่อนนอนด้วยนะคะ เพื่อลดการสะสมของน้ำมันและสิ่งสกปรกใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลผิว โดยเลือกใช้เนริตซิงแคร์ค่ะ ครีมสำหรับผิวที่มีปัญหาสิวเรื้อรังผดผื่นคัน จากนั้นให้ใช้แอคซินเคลียร์ค่ะ ทาบริเวณที่เป็นสิวอุดตัน เมื่อใช้เป็นประจำจะช่วยสลายหัวสิวอุดตันให้หลุดออก ส่วนสิวอักเสบให้แต้มด้วยแอคซินสปอร์ตเอ็นค่ะ บริเวณที่เป็นสิวอักเสบจะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในรูขุมขน สิ่งสำคัญค่ะ ก็ควรที่จะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ วันละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน และพยายามเข้านอนก่อนสี่ทุ่มกันด้วยนะคะ เพื่อร่างกายได้ซ่อมแซมค่ะ ซื้อเมนูเซตเวชสำอางแก้ปัญหาเซตสิว เลือกแถมทรีทเมนต์ acne mask มาร์คสิวกดสิวฟรีหรืออื่นๆฟรีค่ะ รับคูปองแถมบริการทำหน้าฟรี ได้ที่ช่องไลน์หมอมวลชน เฟซบุ๊ก หมอมวลชน หรือที่หน้าร้านทุกสาขาได้เลยนะคะ